วัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
รายการอะไรคะวันนี้
บอย
รีวายเห็น
รีไวเพน
ขายาวรีวายเด็กโต ป้าย 5 Star หรือว่า5 ดาว
ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานข้างในไปพร้อมๆกัน ว้าว 5 Star โลโก้ค่ะคะ นี่เลยนี่เลย บอยดีวาย 5 Star นะอ่ะพร้อมไหมยังจ๊ะ
พร้อมมากแล้วค่ะ
พร้อมแล้วมาเลย
ตัวแรกประเดิม511
โอ้ คือเขาออกงานขาก็บอกเล็กดีมาก
เข้ม
เนี่ย ขึ้นอีกค่ะ โอเค
502
502นี่ก็บอกเล็กอีกแล้ว
มีบิ๊กกี้ด้วยไหม501
เป็นไงล่ะ
501บิ๊กกี้
บิ๊กกี้จ้ะ นี่
พอประเดิม
ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งแค่39 บาทเท่านั้นในกระสอบจ้ะพี่ได้รีวายล้วนๆเลยนะเอาไปขายสำหรับงานเด็กนะคะคือลูกค้าหลายท่านเนี่ยเขาก็ขายงานรีวายของผู้ใหญ่ใช่ไหม บางท่านเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเอางานรีวายของเด็กไป match เอาไปเซ็ตเอาไปเพิ่มด้วย
มาอยู่นี่
รีวายเดนิเซนนะคะ ไปจับ คือเอาไปขายรวมกันกับของผู้ใหญ่ได้อะง่ายๆอะ ผ้าเขาสะอาดทุกโลโก้เลยพี่เปิดกันหลายโลโก้มากโอ้โหงานคือสะอาดทุกโลโก้510กระบอกเล็กจ้ะเอว27ไซส์ดี
ใหม่มากอะ
คือบางตัวก็ยังมีป้ายแบบเป็นงาน clearance ของห้างนะคะเนี่ยอ่ะขึ้นอีกลูกจ้ะ
นี่ใหม่สุดๆ 4.99 ดอลลาร์
นี่ ป้ายห้อยงาน clearance นะคะ
ดอลลาร์
ตกเฉลี่ยตัวหนึ่ง39 บาทในกระสอบค่ะได้งานรีวายล้วนๆในกระสอบตูดเป้าเต็มผ้าโดยรวมสะอาดคุณภาพ 95% ขึ้นไปกระสอบเบอร์1เกรด A
511
511 อีกแล้วจ้ะกระบอกเล็ก
511ค่ะ
ขึ้นอีก
มาไม่ถึงเลย
ตูดเต็มเป้าเต็ม
511
โอ้511เยอะป่ะ กระบอกเล็ก511เยอะ
มันจะได้มาถึง
514ค่ะ
ส่วนใหญ่จะได้เป็นงานกระบอกเล็กเนาะ
ใช่
กระบอกเล็กยังเหมือนแบบ505ที่เป็นขากระบอกมีบ้างนะไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า510 511 502อะไรพวกนี้ที่เป็นงานกระบอกเล็กออกดีมากเลยสไตล์จะเป็นรวมชายรวมหญิงนะคะซึ่งงานบอยรีวายเนี่ยเขาใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงอยู่แล้วแหละวินเทจ โอ้ยงานใหม่อ่ะโอ้ยป้ายส้มอ่ะพี่ดำดูหน่อย
ใหม่มาก
ใหม่ด้วยของเด็กนี่ เม็กซิโก
ป้ายส้มอ่ะตัวเนี้ย งานพวกนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่มีผลิตแล้วนะ นี่เอวประมาณ24 25นะ
เขาอาจจะผลิตบางครั้งแต่บางครั้งอาจจะไม่ได้ผลิต
โอ้ยตัวนี้ skinny สไตล์แบบผู้ใหญ่เลยนะเอว30อ่ะ
511 ใช่ skinny จริง
เนี่ยผู้ใหญ่ใส่ได้เลยนะเอว30
511
511กระบอกเล็กจ้ะ
เขาเรียงมาให้ด้วยเนี่ย
ผ้าโดยรวมสวยมากค่ะ สวยสะอาดมากเลยแล้วต้นทุนแค่ตัวละ39 บาทในกระสอบแม่ ถูกมาก
อันนี้ยืดได้ด้วย
รวมชายรวมหญิงใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจ้ะ
511
511ออกเยอะอ่ะออกเยอะมากเลยอ่ะ
511
514
550ค่ะ
511 511
แล้วเดี๋ยวหนูคิดว่าตัวต่อไปน่าจะเป็น511
512
อืม เอ้ยอ่ะ
511
514
ผ้าสะอาดเนาะผ้าสะอาดมากเลยอ่ะ
511
511 เออ511อีกแล้ว
505
511
511 511ออกดีแบบออกดีมากอ่ะ511 slim อีกแล้วจ้ะ นี่รีวายเดนิเซนนะคะกระบอกเล็กผ้ายืด คือตูดเป้าดีทุกตัวเลยพี่ตูดเต็มเป้าแน่นผ้าสะอาด
511
เฮ้ย
เฉลี่ยตัวละ39 บาทนี่คือแบบถูกมากเลยนะงานออกแบบสภาพดีมากเลยนะ
511
511อีกแล้วอะบ้าไปแล้ว
ออกแล้วทุกกระสอบ
เนี่ย511อีกแล้ว
511สลิมค่ะ
slim เห็นไหมโอ้
511
เข้มเรียงเรียงมาเลยจ้ะ
505
505ค่ะกระบอกลง
514
อันนี้ยืดได้
511
511เยอะมาก
511
51เยอะมากเลย
แล้วก็511
เออเอาเข้าไปดิ
เขาเรียกมาให้อย่างดีอ่ะ
502
ห้าอะไรนะ511
511อีกแล้ว <laughs> เยอะจริงๆ
511
511
511
511โอ้โห เรียงมาเลยอ่ะ
511
511โอ้โห
นี่
กระบอกเล็กออกดีมากตัวละ39 บาทถูกมากเลย
511
511อีกแล้วนะ
สลิม
ไซส์ดีมากนะ28ไม่เกิน30นะคะไซส์เขาจะอยู่ประมาณนี้เลย
550
เยอะสุดก็26 28นะเยอะสุด26 28นะ
511
เออเป็นไงล่ะ
ปีมือเด็ก
สไตล์เดิม
510
510
505
นี่
511
511สลิม
กระบอกเล็กจ้ะ
511 511 รัวๆ
ไปส่วนงาน US
โอ้
นี่ของเด็กก็มีเยอะ
วินเทจรุ่นเก่าเลิศมาก นี่ งานเก่างานเก่า
ดูไว้เลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ งานก็ทำดีนะ
นี่ตรงตั้งของเด็กนี้ด้วย
คาร์เพนเตอร์
ใช่
511
511จ้า
510
511
511จ้า โอ้โห
510
511สลิม
503
เริ่มท้ายต่อ
ตัวสุดท้าย
นี่ตัวสุดท้ายนะ รอบนี้ป้าย 5 Star รอบนี้ป้าย 5 Star Boy Levi's เดี๋ยวเราเจอกันกับ Boy Levi's โลโก้ต่อไปสักครู่เดียวค่ะ